ต่อมลูกหมากเป็นต่อมไร้ท่อที่พบในเพศชาย อยู่ในส่วนลึกของอุ้งเชิงกรานระหว่างกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะ ต่อมลูกหมากมีหน้าที่สำหรับสร้างสารหล่อเลี้ยงอสุจิ และปกป้องพันธุกรรมหรือ DNA ของอสุจิ จะพบว่าต่อมลูกหมากจะโตตามวัยและโตมากขึ้นในผู้ชายอายุมากกว่า 50 ปี มะเร็งต่อมลูกหมากเกิดจากการที่เซลล์ต่อมลูกหมากมีการเจริญเติบโตและแบ่งตัวที่ผิดปกตินะครับ การเจริญเติบโตและแบ่งตัวที่ผิดปกติทำให้มีการอุดกั้นของท่อทางเดินปัสสาวะ แล้วถ้ามันเจริญเติบโตไปที่อวัยวะข้างเคียงและกระจายไปที่อวัยวะอื่นๆ ก็สามารถทำให้เกิดเป็นมะเร็งเกิดขึ้นมาได้ครับ มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ในระยะแรกส่วนใหญ่คนไข้จะไม่มีอาการอะไรนะครับ คนไข้อาจจะมาพบแพทย์ด้วยเรื่องของอาการเรื่องปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะต้องเบ่งนะครับ หรืออาจจะมีอาการของปัสสาวะลำบาก จะมาพบแพทย์ด้วยเรื่องของปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะการปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืน คนไข้อาจจะมีความรู้สึกว่าปัสสาวะแล้วมันไม่หมดนะครับ หรือว่าในคนไข้อาจจะพบว่ามีเลือดปนกับน้ำปัสสาวะหรือน้ำอสุจิเป็นต้นนะครับ